สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับพบกับท่านผู้ชม ตี 5:45 น.7 สิงหาคม 2565 แจ้งข่าวสำคัญพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ วันรับเงินค่าป่วยการเดือนสิงหาคมครับ15 สิงหาคม รับค่าป่วยการ 1,000 บาทนะครับ เมื่อรับค่าป่วยการ 1,000 บาทแล้วโอนเข้าบัญชีธนาคารก็จะมีการหักชกสอสมเฉพาะอสม ที่เป็นสมาชิกชกสอสมนะครับ ปัจจุบันนะครับ สมาชิกชกสอสมมีทั้งสิ้น 891,808 คนนะครับ หากสมาชิกเสียชีวิตทายาทจะได้รับ เงินสงเคราะห์ 445,904 บาท และในรอบหักเดือนสิงหาคมนี้นะครับ15 สิงหาคมนี้จะมีการหักเงินไปช่วย สมาชิกเสียชีวิต 1-31 กรกฎาคมที่ส่งเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์แล้วที่ทายาทส่งเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์จากสมาคม รอบรับรองสิงหาคม 65 488 รายนะครับ เสียชีวิต 488 รายนะครับ ทำให้วันที่ 15 สิงหาคมนี้นะครับ หัก สมาชิกชกสอสมไปช่วยทายาท เสียชีวิต 488 รายนะครับ หักสมาชิกคนละ 244 บาทนะครับ เมื่อสมาคมชกสอสมหักเงินได้ จากสมาชิกในวันที่ 15 สิงหาคมแล้วนะครับ ก็จะโอนให้กับทายาทโอนครั้งที่ 1 ภายในไม่เกิน 25 สิงหาคม 65 ที่เขาต้องบอกว่าครั้งที่ 1 ก็เพราะว่าในแต่ละงวดมันจะหักได้ไม่ครบ ถ้าหักได้ครบเลยนี่สมมติว่ามีไม่ใช่สมมติ สมาชิกตอนนี้มี 891,808 คนนี่ถ้าหักได้ ทุกคนเลย คนละ244 บาทมันก็ไม่มีปัญหาก็โอนให้ทายาทครบเลย 445,904 บาท นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีการหักได้ครบสักที ส่วนใหญ่ก็จะหักได้ 97% กว่าๆ 96% กว่าๆทำนองนี้ ก็เหลืออีก เป็นประจำทุกเดือนเขาทางสมาคมเขาจึงกำหนดไว้ว่า จ่ายครั้งที่ 1 ไม่เกิน 25 สิงหาคม 65 โดยจะโอนให้ทุกบาททุกสตางค์ที่หักได้ก่อน หักจากสมาชิกได้เท่าไหร่โอนให้หมดเลย ที่เหลือทางสมาคมจะตามหักจากสมาชิก และจะโอนให้อีกภายใน 90 วัน นับจากวันโอนครั้งแรก ภายใน 90 วันก็โอนตามที่หักมาได้อีกนะครับ ก็จะหักได้จนครบจึงโอนหมดนะครับนี่คือ หลักการของสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทย สรุปครับเดือนสิงหาคม65 15 สิงหารับค่าบริการ 1,000 หัก 244 บาทนะครับ ถ้าใครมีหัก มีค้างจ่ายเดือนก่อนๆก็หักมากกว่า 244 บาทครับ ส่วนรายชื่อสมาชิกที่เสียชีวิต และรายละเอียดอื่นๆหากสมาคมชกสอสม ขึ้นข้อมูลทางเว็บไซต์ชกสอสมเมื่อไหร่ จะนำมาแจ้งพี่น้องอสมอีกและจะแนะนำวิธีการเข้าไปดูข้อมูลทางเว็บไซต์ชกสอสมให้พี่น้องอีกนะครับ สวัสดีครับ